สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น มิใช่ตัวมิใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน และสิ่งสุดท้าย ทุกวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน ดังที่ลูกพระได้กล่าวมานี้โยม ก็อยากให้โยมทุกคนทุกท่านได้ปรงกับชีวิตและก็สังขารของคนเรา ก็เปรียบกับเสมือนกับผู้วายชนในวันนี้ ท่านยอมลำบากยอมลำบน อดทนก็เพื่อลูกหลาน ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะลำบากเพียงไหนท่านก็ทน แต่เราสิ เราเป็นลูก เราเป็นหลาน พวกเราทั้งหมดเนี่ย จะทนเพื่อพ่อ จะทนเพื่อแม่กันได้สักเท่าไหร่ ท่านนะโยม เราจะจับท่านไปนั่งที่กลางแดด ท่านก็นั่งได้ จับท่านไปนั่งที่กลางฝน ท่านก็นั่งได้ จับท่านไปนั่งที่กลางหนาวในที่หนาวหนาวท่านก็นั่งได้ เราจะจับท่านไปนั่งตรงไหน ท่านก็นั่ง นั่งได้ทุกที่ละโยม แต่ท่านไม่ยอมนั่งอยู่ที่เดียว ไม่ยอมหยุดนั่งอยู่ที่เดียว ก็คือ นั่งในความทุกข์ของลูกหลาน พวกเรารู้ไหม ท่านไม่เคยที่จะมีความสบายใจเลย ที่จะต้องนั่งในความทุกข์ของลูกหลาน เราเป็นลูกเราเป็นหลาน ก็อย่าเห็นว่าพ่อว่าแม่นั้น เป็นคนที่น่ารำคาญ อย่าไปคิดว่าพวกท่านเนี่ยเป็นภาระของเรา ลูกพระเชื่อนะ ว่าในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เมื่อยามที่ท่านอายุมากขึ้นโยม ท่านต้องคิดแน่ๆนะ ว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไป เราจะไม่อยู่ให้เป็นภาระของลูกหลาน อย่าอยู่เพื่อให้ลูกหลานมาดูแลตอนที่เราขยับตัวไม่ได้ ถ้าเราจะเป็นอะไรไป ขอให้เราไปอย่างสงบ ไปอย่างไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน อย่าให้ลูกหลานและครอบครัวดูแลเราในวันนั้น เพราะอะไรครับ เพราะความเป็นห่วง เพราะความรัก เพราะไม่อยากให้ลูกหลานเนี่ยต้องลำบาก ที่เลี้ยงมานะอยากให้ลูกหลานได้สุขสบายในวันข้างหน้า แต่ท่านขอเพียงสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวโยมรู้ไหมท่านขออะไร ท่านรอให้ลูกหลานของท่านนะเอามือปิดตาท่านเวลาท่านตาย เปรียบเสมือนกับบทกลอนบทนี้ เปรียบเหมือนผู้วายชน ที่ได้สิ้นใจมาในครั้งนี้ ครอบครัวหรือแม่ ของฉัน ไม่มี รางวัล เคยได้ เพราะฉันยังไม่ ส่ง